ผมนายชัยวัฒน์ เลาวเลิศเลข ID 1560208249 ครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับราคาครับ หมายถึงมูลค่าของสินค้าหรือบริการที่วัดได้ในรูปของจำนวนเงิน วัตถุประสงค์ เพื่อให้ได้ผลตอบแทน ในรูปของกำไรครับกำไรตรงตามเป้าหมายที่กำหนดกำไรสูงสุดกำไรในระดับที่น่าพึงพอใจครับ เพิ่มทำให้เกิดยอดขาย
มันใช่ไง
เพิ่มมากขึ้นการเพิ่มปริมาณการขาย การเพิ่ม
มันใช่
ส่วนกรองส่วนตลาดครับ ในการตั้งราคา เพื่อรักษาสถานะให้อยู่คงเดิมครับนโยบายการตั้งราคา การตั้งราคาเดียวและตั้งหลายๆราคา การตั้งราคาสูง การตั้งราคาตามหลักจิตวิทยา การตั้งราคา ตามระดับราคา การให้ส่วนลด การตั้งราคาตามหลักภูมิศาสตร์ครับ วิธีพื้นฐานการตั้งราคา การตั้งราคาทาง ปฏิบัติ การตั้งราคาพื้นฐานทาง ทฤษฎี ปัจจัยที่มีอิทธิพล ต่อการตัดสินใจด้านราคา ปัจจัยภายใน เป้าหมายขององค์กร ต้นทุน ลักษณะของผลิตภัณฑ์ วงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์
ไม่มัน
ขั้นเจริญเติบโต ขั้นเติบโตเต็มที่ ขั้นแนะนำ ขั้นตกต่ำ ปัจจัยภายนอก วัตถุดิบ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ การแข่งขัน ความต้องการด้านจิตวิทยา สภาพเศรษฐกิจ บทบาทกฎหมายและรัฐบาล จรรยาบรรณ ผมครับ